เฮ้ยเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ
เฮ้ย ใช่ เราเลี้ยงได้เต้
ว้าย
<laughs>
เชี่ย
เราเลี้ยงได้เต้ น่ารัก
ไม่เอา
สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอยู่กับน้องเต้ เจ เค โนบิทค่ะวู้ฮู้
สวัสดีครับเยี่ยว
สวัสดีค่ะ อยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft HistoryLife นั่นเองนะคะ
Storyline นะครับ
ใช่แล้ว โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะให้ลูกๆเขาเดินออกกำลังกายนิดนึงนะคะ
อืมอืม เดินแบบโอ้โหเต็มบ้านเต็มเมืองกันเลยทีเดียว
<chuckles> ใช่ แล้วเดี๋ยวเราจะทำนกหวีดกันปะน้องเต้
ลูกผมคนไหนวะนี่ไม่ใช่ลูกผม
ทำนกหวีด ทำนกหวีด เราจะได้แบบว่า หาลูกได้เจอนะคะ
โอเคเจ๊มีเหล็กให้ผมสักเฮ้ยเหล็กผมอยู่บนบ้านนี่หว่า
เออใช่เหล็กพี่ก็น่าจะอยู่บนบ้านเหมือนกัน
ตึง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  อ่ะเข้าบ้านผิด
<giggles> อะไรเหรอ จะมาขโมยเหล็กบ้านเราเหรอ
อี ที่รักผมมันไม่ยอมไปเที่ยวเลยอ่ะไม่เฝ้าลูกด้วย
ส่วน ส่วนแฟนฉันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เจ๊ แฟนเจ๊มาอยู่ห้องผมมันคิดอะไรกับผมปะเนี่ย
อ้าวเหรอ จริงเหรอ <chuckles>
จริงดิ
มัน มันไม่คิดอะไรกับเธอหรอก แต่มันจะคิดอะไรกับแฟนเธอนั่นแหละ
นั่นไง
ชัวร์ป้าบระวังด้วย
มีปม
<chuckles> ระวังด้วย
ไม้ฟึบ
โอเคเราจะทำนกหวีดนะคะ ได้มาแล้ว ฟึบ ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดเราแบบว่าอยากจะให้ลูกกลับมาก็ปี๊ด มาทุกคนค่ะ
จริงเปล่า
ทั้งพ่อทั้งลูก ใช่แล้ว
ลองแป๊บ
แต่ทำไมซนกันจังเลยวะ พ่อลูกคู่นี้ <chuckles> ปี๊ดดูดิ อ่ะ ปี๊ดดูคลิกขวา อ่า เห็นไหม มาทุกคน
ง้อมาทุกคนเลยนะปีดใหม่ดิปีดอ่ะปีด
อืม ปี๊ดใกล้ไปไหม เราไปปี๊ดใกล้ๆสิ
ปีด
เออ นั่นแหละ เราจะไปไหนแล้วว่าปี๊ดเรียกเขาได้
อ่ะปีด
ปี๊ด โอเค โอเค วันนี้นะคะ เราจะมาทำฟาร์มพวกสัตว์นะคะ
ได้เลยครับผมวันนี้ก็อยากอยากได้น้องหมู
โอเคเดี๋ยวเราจะ <chuckles> น้องหมูเหรอ เดี๋ยวจะแยกหน้าที่กันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพี่จะทำฟาร์มไก่ก็ได้ เต้เอาหมูไป
โอเค
หรือวัวก็ได้
บัวนี่มันกินอะไรนะเจ๊หญ้าใช่ไหม
วัวมันกินข้าวค่ะ
เฮ้ยบัวกินหญ้าดิ
วัวกินข้าว
ฟาร์มเดี๋ยวผมต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน
อย่าไปกลัวดิเต้ แค่กลางคืนนิดหน่อยเอง
ผมเจ๊ถามผมว่าผมเคยกลัวไหมไม่เคย
<chuckles> งูมานี่กรี๊ดแตกเนี่ย
เออผมแค่กลัวสิ่งเดียวเท่านั้นแหละในเกมเนี่ยจริงๆเลย
จังหวะนี้งูมานี่กรี๊ดแตกอีก
อาวุธผมไม่มีด้วยผมต่อให้
อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมฉันเห็นเป็นแสงแสง เห็นปะ เห็นแสงแสงนี่ปะ
ขาวๆใช่ไหม
เออ ทำไมมีประกายด้วย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมตีแล้วมัน
เออ งงอ่ะ มันน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง เราควรจะปักไฟไหม บ้านเราจะมืดเกินไป
เออมีน้องเขาบอกว่าใต้บ้านพี่อ่ะใต้บ้านผมเนี่ยมันเป็นแหล่งเกิดของซอมบี้
อืม จริงปะ
<laughs> ใช่เพราะว่าผมมันนี่ไง
แล้วน้องเขารู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ตอนแรกผมไม่ได้ปักไฟไงอันนี้ผมปักไฟไปเรียบร้อยแหละ
อ๋อ โอเค
มันก็เลยเป็นแหล่งจุดเกิดเลย
แหล่งจุดเกิดของซอมบี้
เฮ้ยเจอบัวตบครับ นี่แหละตัวนี้เราจะไปทำพันธุ์
นี่ไงไก่ เฮ้ย สบายแถวนี้มีไก่ เดี๋ยวฆ่าซอมบี้ก่อนเอาหมวก เอ้ย อ้าย มาแย่งของเขาทำไมเต้
เฮ้ยหมวกน่ารัก
เต้อะ แย่งเขาอะ
เจ๊ตีผมก็เลือดหมด
อย่าฆ่าไก่ตัวนี้ อย่าฆ่าไก่ตัวนี้ เดี๋ยวเอาไปเพาะพันธุ์ก่อน
เฮ้ยหมู
หมูป่า
<laughs>
เฮ้ย ไปลงดูพีระมิดไหม
เออเรายังไม่เคยไปไหนๆก็ลองไปไหม
เอ้ย เดี๋ยวนอนก่อนละกัน นอนก่อนนอนก่อน
ไป
เดี๋ยวลูกตาย ลูกเข้าบ้านยังก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย skeleton เจ๊
เดี๋ยววังหลังแมงมุมปะ
หลังหลังหลังคุ้มกันหลังเรียบร้อยแล้วไป
อ้าว creeper creeper ดู creeper สองชั้น
เอ อ
creeper สองชั้น อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อ๋อ มันเป็นหมวก creeper ตกใจหมด
เฮ้ยมีตัวจะเข้าบ้านเรา
เออเออว่ะเออว่ะเออว่ะ
ปิดประตูยังวะ โอ้โหซอมบี้มันเยอะจริงๆเลยตรงนี้
โอ้โหโชคดีนะปิดแล้ว
นี่ตีแบบอืมอืม
กาดมันไม่ทำงานอ่ะเต้
หักเงินเดือนครับ
กาดมันยืนหลับอ่ะ <laughs>
โอ้โหกาด
มาเหอะเร็วๆเข้ามา
ตื่นครับตื่นหลับในหน้าที่นะเนี่ย
เออ หลายหน้าที่อ่ะไม่ดีเลย
ดูแฟนแป๊บหลับ
อ๋อลูกนอนแล้วเว้ยไอ้ creeper อยู่ในบ้าน ชิบหาย creeper อยู่ในบ้าน
อ๋อเข้าไปได้ไงอ่ะ
โอ้ไม่รู้มัน มัน มันมืดเต้อย่าพึ่งเดี๋ยวมันบุ้ม ตีให้ตายนะ ตีให้ตายนะ
เจ๊หวด
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หวดเจ๊หวดหวดจังหวะนี้แหละ
โอ๊ยโอ้โห
โอ้เข้าไปได้ไงวะ
ตกใจหมดเมื่อกี้เกือบเข้าไปนอนแล้ว ลูกฉันถ้าเกิดระเบิดปึ้มนี่ตายหมดเลยเนี่ย
หลับสบายเลยอะหลับยาว
<laughs> โอเคฝันดีฝันดีฝันดีเจอกัน
นอนไม่ได้เหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างล่าง
อ๋อ มันเขียนว่าซอมบี้เนียเหรอ
อุ้ย ใช่
หรือว่า งั้นเธอก็ต้องลงไปจัดการมันก่อนอะ
อุ้ยเฮ้ยเจ๊หมาผีหมาผี
ไหน
ไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
หมาผี
เห็นแล้ว ปะ โดด โดด โดดน้ำจ๋อม
อย่ามันมีคิงคองตัวระเบิดด้วย
ไม่เป็นไรเต้ อย่าไปกลัวมัน
อุ้ย
หมาผีตายไปแล้ว
ออกเมด
เออ มันออก
เดี๋ยวผมกินพลังก่อนถ้าทำดาบมาเมื่อไหร่นะรู้เลย
เฮ้ยซอมบี้ดูซอมบี้ดิ ดูซอมบี้
อุ้ยโอ้โหตีโคตรแรง
ซอมบี้ ซอมบี้ใส่ชุดทอง ชุดทอง
อืมอืมต่อให้
ตีแรง อย่ากลัว
พิกแอคสู้เลย
อย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมัน
อืมอืม นึกว่าจะโหดอะโด
ได้แล้ว อุ้ยแมงมุม เต้ขอโทษ ตีหลังเต้เต็มๆแล้วเมื่อกี้
อืมอืมเจ๊ที่หลังผมหักเลยอ่ะเฮ้ย
<laughs> สลามเออเก็บไว้
ได้อันนี้มาด้วยสลามบอล
ไปไปนอนกันดีกว่าแล้ว โอ้ เต้ เอาทำไมพังอ่ะ
What the fuck say
โอ๊ยเอ้ย creeper เดี๋ยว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 ขอจัดการกัน
ไปไกลๆนะไปไกลๆเลยไม่รักแล้วไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาเคกับฉัน
<laughs> บ้านพังอ่ะเดี๋ยวต้องซ่อมบ้านอีก ไอ้บ้าเอ้ย
ขึ้นขึ้นไปนอนไหมเจ๊
เราไปนอนเราไปนอนไปนอน จะนอนได้หรือเปล่า ซอมบี้มันมาแล้วอ่ะ
ผมนี่ขึ้นมาแล้ว
เต้ลองนอนดูได้ไหม เดี๋ยวพี่กำลังข้ามก่อน
ไม่ได้โว้ยเป็นไงได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องซ่อมบ้านก่อนเต้ ไม่งั้นซอมบี้เข้าบ้าน
ไม่ทันการต้องบวกแล้วแหละผมมีแต่สีเดียวอ่ะ
งั้นปิดปิดไปก่อนก็ได้แต่ให้มันมิดไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาซ่อมโอ้มนุษย์หมาป่า <laughs> น้องบอกพี่ขวัญไม่เคยฆ่ามนุษย์หมาป่าได้เลยแล้วตัวนี้เหมือนจะโหดกว่าอีกต่างหากโอ้
อืม
my god
ใช่เหรอใช่เหรอไหนไหนไหนโอ้โหตัวนี้มันเป็นไฟด้วย
นี่ไงโอ้ my โอ้ my god โอ้ my goodness
ตุ้มให้มันระเบิดให้มันระเบิด creeper ระเบิด
creeper อย่าระเบิด creeper อย่าระเบิดอ้า ชิบหายแล้ว
โอ้ creeper ระเบิดเจ๊
ไฟไฟไฟแป๊บนึงลงน้ำก่อน
โอ้หมาป่าไฟนี่หว่า
โอ้ โอ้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 
ดูเจ๊นะครับเจ๊ไม่ได้เราต้องช่วยเจ๊แล้วแหละงานนี้
ให้มันอยู่ในน้ำเต้ให้มันอยู่ในน้ำเต้ให้มันอยู่ในน้ำเออให้มันอยู่ในน้ำให้มันอยู่ในน้ำ
มาแล้ว ผมมาแล้วผมมาแล้ว โอ้ยอย่าตีคอยอาวุธผมพังเลย
ให้มันอยู่ในน้ำโอ้ยแม่งโหดมากเลือดตั้ง ยังไม่ตายอีกอ่ะตายแล้วเร็วเร็วเร็วช่วยกันตีช่วยกันตีช่วยกันตีของพี่อีกทีเดียวตายเลยนะเนี่ย
สี่สิบสี่สิบ มา
โอ้ยซอมบี้ยา
เอื้อเจ๊เจ๊ถอยก่อนเจ๊เออผมล่อเลือดเองเลือดผมเยอะ เฮ้ยมันตีผมเบาเว้ยครึ่งเดียวเอง
ซอมบี้ยา
เจ๊ เจ๊เอาเลยเจ๊เอาให้ตาย
เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายโอเค
ดอกเดียวเจ๊ดอกเดียวเรียบร้อย ได้ล่างมันไหม
ไม่ได้อะค่ะรู้สึกว่าจะไม่ได้ล่างนะคะ
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ยลูกเราอะบ้าอย่ามีตัวอะไรเข้าบ้านนะ
ไม่เอาแบบเมื่อกี้แล้วนะ creeper ระเบิดอ่ะ
เออ อ๋อปิดไปแล้วใช่ไหมโอเคปะนอนดีกว่า
โอ้ย อะไรวะ <laughs> บ้านดูแหว่งไปทันทีเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยซ่อมเดี๋ยวค่อยซ่อมเฮ้ยที่รักคะ ฉันต้องไปตากตำทำงาน <laughs> ทำไมที่รักไม่ไป
ที่รักไม่ทำอะไรเลยอ่ะให้ปกป้องนอนไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
ช่วยฉันหน่อย อ้าวจริงเหรอฝั่งเต้มันมีอะไรแน่ๆเลยเนี่ย ฝั่งพี่ปกตินอนได้
สงสัย creeper มันแหงนมองไปหาบ้านเจด้วย
อ๋อข้างบนเต้ข้างบนมี skeleton บนบ้านเธออะ
เอ่อ
บนบ้านเธอต่อบล็อกขึ้นไปดูบนบ้านเธอมี skeleton อยู่ข้างบนเออ <laughs> จัดการมันซะ
หัวฟาดหัวฟาดหัวเนี่ย critical หน้าให้อืม critical อืมอืมอืม
ไม่เห็นจะโดนมาเลยเต้ <laughs>
นี่ไงเรียบร้อยปานอน
เออไปนอน
อ้าวหน้าประตูนี้ก็มีอีกไม่อยากเปิดไปเลย
<laughs> ตัวอะไรวะ
แม่งเอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวทำมีดบ้างเถอะไม่ไหว
เปิดฝั่งเดียวดิเปิดฝั่งเดียว ตายแล้วอะ นอนได้ยัง
โอเคผมนอนได้แล้วเจ๊
โอเคโอเค
โอ้ part นี้บอกเลยมันตั้งแต่ต้นคลิปอะ
โอเค ฝันดีค่ะ <laughs> โอ้ยเกือบตายแล้ว
นี่ครับบอกเลยมาทำมีดก่อนไม่ไหวแล้ว
โอเคไปต้องซ่อมบ้านก่อนแล้วเราจังหวะนี้
มีดเราก็มีแล้วนี่หว่า
คุณสามีจะเปิดประตูทำไมคะคุณสามี
อืมเก็บของนะ โอเคเราผมไปทำฟาร์มรอแล้วกัน
ได้เดี๋ยวพี่ก็ลงไปเนี่ยโอ้ยต้องมาตัดไม้กันใหม่ บ้านพังต้องซ่อมก่อน
ตื้อตื้อตื้อ เกือบตายลูกพ่อเมื่อคืนไม่รู้สินะว่าพ่อไปทำอะไรมา
<chuckles> อะไรลูก ลูกหลบไปไกลๆ เดี๋ยวจะโดนขวานแม่หวดหัวนะลูก ระวัง
<laughs> ทำไมโหดจังวะ
<chuckles> ลูกอย่ามายืนสลอนตรงนี้ลูก เดี๋ยวโดนลูกหลงนะลูก
เจ๊แม่งโหดกับลูกมากเลยอะ
คือไม่ได้โหดหรอกแต่ลูกเขามายืนมองอ่ะ
เขาอยากให้กำลังใจหรือเปล่า
อื ม นี้เดี๋ยวต้องทำชุดเกราะให้ลูกใส่แล้วนะเนี่ย ดูดิ เขาวิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ฮะ เดี๋ยวก็ตายอีกลูกฉัน
โอเค เจ๊ผมโยนของศักดิ์สิทธิ์ให้
ไหนเหรอ
รั่วเขาเรียกว่ารั่ว
เอ้า ทำไมไม่ไปปักเลยอ่ะ
ต้องให้เจ๊กะขนาด
อ๋อ โอเคโอเค
พื้นที่ไงเดี๋ยวผมไปล่อมาใกล้ๆกันม้าชอบกินหญ้าข้ามให้ต้องกินโลกอืมม้าชอบกินหญ้า
ม้าอะไร เฮ้ย เสี่ยวลูกว่ะเธอ เอาไงดีวะ
ทำกรงให้ลูกไหมขังมันเลย
คือเราต้องทำรั้วรอบบ้านอะ ถ้าจะให้ปล่อยไว้อย่างเงี้ย แม่งดูน่ากลัวมากอะ ดูเดินไปเดินมาไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> เฮ้ย skeleton
เออ
มันไม่ยิงลูกเราแฮะมันเป็นมิตรแน่เลย
ไม่หรอกมันคง เอออาจจะไม่ยิงลูกเราแหละ
อุ๊ยอุ๊ย skeleton ทองคำครับยิงได้ไงวะอย่างกัน The Matrix อุ๊ยหลบหลบหลบปุ๊บ
ถ้าสมมติว่าลูกแบบลูกเดินไปไกล เธอก็พยายามกดเรียกลูกตลอดแล้วกัน ให้มันอยู่ใกล้ๆเราก็ยังดี
โอเค
อย่างน้อยก็อยู่ใกล้ๆเรา
ขอขอทองเรียบร้อยได้ชุดทองมาแล้ว
เอ้ยชุดทองได้หรอ โหดจัง
แน่นอนใจผมนี่แบบสายเหลืองของแท้
โอ้ยสายขุดทองสินะ
แม่นแล้วบอกเลยแต่ลูกเจแม่งซนมากเลยดูเดินดิ
อืม ปล่อยให้เขาแบบว่าเล่นอะไรบ้าง ให้เขาไปเล่นกันเด็กทั้งสี่คนนะ เบบี เออ มาอยู่นี่กันหมดนะ เล่นไป <chuckles> ที่รักคะวันนี้นะ จะทำฟาร์มวัวนะคะ ที่รักมาช่วยล่าวัวให้หน่อยจิ แม่คะแม่คะ ผมหิวฮะ นู่นนู่นลูกไปกินนู่นเลย นู่นนู่นเห็นปะข้าวเออ
กินหญ้ากินหญ้า
กินข้าว ไม่ใช่
กินหญ้าลูกลูกกินหญ้าแล้วลูกพ่อมากินหญ้าแล้ว
ใครอยู่กินหญ้าเรา บ้าให้ลูกกินหญ้า
ผมถึงเวลาแล้วแล้วแล้วมากินแล้วทริง
วางไปเต้เนี่ย ไอ้ตรงวางแหวงตรงเนี้ย วางไป
ได้เลยเต้จัดให้
ได้มาก ได้มาก ดีมาก
ได้มากได้มากนี่แบบอารมณ์มันแบบ
ได้อะ อารมณ์แบบฟินเลยอะ โห ไม่ใช่
เจ๊เจ๊คิดอะไรผมไม่เคยคิดอะไรอย่างนั้นเลยนะ
เต้อย่ามาพูด ทำมาเป็นใสๆแอบแบล เบื่อคนแอบแบล
ผมไม่ใส่ๆเนี่ยงั้นผมจะโสดละแจ๊โสดไม่มีใครเนี่ย
เบื่อคนแอบแบล หรอ
ใช่เบื่อพวกมีแฟนจังเลย
เฮ้ย
คุยกับลูกหน่อยโอ้ยลูกบังประตูเว้ยเล่นอะไรกันนักหนาประตูเนี่ยไม่เคยเล่นนะวะ
<chuckles> หนูมีความสุขที่ได้เล่นประตูค่ะพ่อ
ลูกบ้า ลูกบ้าต้องจัดการซะแหละทวิงเจ๊รับไป
ดีมากน้องพี่
จัดไปเจ๊
ไปไปล่อมาได้เลยไป
ลามกอีกแล้วอ่ะ
<chuckles> ไปล่อหมูล่อวัวอะไรก็ล่อมา
ดูดีพูดอ่ะโอ้โหจอร์ด
รั้วแรกนี่เอาเป็นไก่นะ เพราะมีประตูเดียวมันจะได้เข้าง่ายๆ รั้วที่สองเป็นวัวหรือหมูก็ได้ เล็กไปเปล่าวะ
มา
เดี๋ยวขยายแป๊บ น่าจะเล็กไป
หมูอุดอุดเลี้ยงม้าไหมเจ๊
เพิ่มแป๊บ เอ่อ ม้าเดี๋ยวค่อยเราทำค่อยทำอีกทีหนึ่ง
โอเคมานี่แล้วลูกพ่อตามมาตามมา
เนี่ยเขาล่อเก่งนะเนี่ยคุณน้องเต้
ใช่ครับผมมี skill ในการล่อบัวเนี่ย
<chuckles>
ไม่แล้ว ไม่แล้ว อะไรเจ๊
ขำอ่ะ ขาว <giggles>
มันน่าขำตรงไหนเนี่ยล่อบัวมันผิดด้วยเหรอ
มันน่าขำอ่ะ มันน่าขำตรงที่เต้พูดนั่นแหละเต้ สงสัยเขาไปนอนกันหมดแล้วมั้งเนี่ย
โอเค
เห็นเงียบเนี่ย
ดึบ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 
อ๋อยังไม่นอนเว้ยนี่กำลังเดินไปนอนเว้ย
ดึบดึบ
ที่รักคะ
ที่รัก
นอนแล้วเหรอคะที่รัก
ที่รักครับวันนี้อ้าวที่รักผมไม่เข้าบ้านเอาเข้าแล้ว
อ๋อเปล่า เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว วาร์ปแล้ว นอนกันทุกคนแล้วปะ นอนกันเถอะน้องเต้
ครับผมผมว่าเราต้องรีบนอนแล้วล่ะ
นอนแล้ว
ป้าเจ๊เดี๋ยวเราไปหาผมไปหาบัวมานะเอาเจ๊มีไก่แล้วเหรอ
โอเค เออ เดี๋ยวพี่ไปหาไก่อีกตัวหนึ่งมา
โอเคงั้นนะผมไปหาหมูก็ได้ หมูกินแครอท
จัดไป หมูอยู่แถวไหนไม่รู้นะไม่เห็นอะ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะจ๊ะเดี๋ยวไปเอาให้เจ๊ ผมเรื่องเอาหมูนี่ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยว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 
เก็บหมูเก็บหมู
กุ๊ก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  กุ๊ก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 
อุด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 
อุ้ยอุ้ย อะไรมาฟู่ซ่าซู่ซ่าแถวนี้ ฉันจะเอาแค่ไก่
งู
ไม่ต้องมาซู่ซ่าแถวนี้เลย
งูแน่ๆ
เออน่าจะใช่
บอกเลย อย่าเจองูนะเจองูนี่หวดเลยอะ
กุ๊ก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  มาแล้วมาแล้ว น้องไก่น้อยมาแล้ว ตามฉันมา
หมูน้อยหายไปไหนหมด
กุ๊ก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 
ตึงตึงอีกทีนะหมูน้อยอยู่ไหนวะ
กุ๊กกุ๊กมาแล้ว
เฮ้ยเจอแกะด้วยไอ้แพะ
เออ เอามาด้วย เอามาด้วย
มันกินอะไรวะ
แกะเหรอ แกะกินข้าวเหมือนกัน
มันไม่ใช่แกะแต่มันเป็นแพะ
อ้าว แล้วถ้าฉันเปิดประตูไปเมียเธอจะไม่ออกมาเนี่ย ทำไมเธอเอาเมียเธอมาขังในเล้าไก่อย่างเงี้ยล่ะเนี่ย
ผมเรียกว่าการ
นั่นไง ออกหมดเลยทุกคน
เป็นไงล่ะ
<chuckles>
มันเป็นเด็กดื้อของบ้านนะฮะ
โอเคค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะฆ่ามันเอาหมวกแล้วกันเนาะ อ่ะ ผสมพันธุ์กันไปสองตัว
เฮ้ยโง่ มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วงูเขียวเขียวเลย
<laughs>
ชิบหายคนหนาวลุก ถ้าลูกตายอย่างเดียวไม่ได้แม่ตายนี่ผมกำพร้าเลยอ่ะ
<chuckles> เธอกำพร้าตรงไหนลูกหรอกที่กำพร้าไม่ใช่เธอกำพร้า
โอ้เจ๊เจ๊ไม่เข้าใจจิตใจผู้ชายอ่ะ
โหยก็แค่จะไม่มีเมียแค่นั้นเองกำพงกำพร้าแหละ
ก็เจ๊ไม่เข้าใจจุดจุดนี้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปหาน้ำตาลก่อนนะเต้มีน้ำตาลปะ
ผมไม่มีผมไม่หวาน ลูกพ่อกลับมาทั้งครอบครัวเลยสเตย์ไม่ให้ออกไปไหนแล้ว
<chuckles> น้ำตาล เดี๋ยววันนี้ KNcrazy จะทำเค้กให้กิน กินปะ หิวปะ
กลัวกินไม่ได้อะเจ๊
ฮะ
กลัวกินไม่ได้อ่ะ
เอ้ยตัวอะไร
เฮ้ยผมเจอหมูแล้ว
เป็นดงเลยค่ะ
เค เอ็น มานี่เราตามมา
ตรงนี้ก็มีหมูนะ แต่ว่ามันมันไกลจากบ้านเราไปอะเราล่อไปคงยากอยู่อะ
เจ๊ไม่มี skill ในการล่อไง
อ้าว งูเกือบฉกหน้าฉันแล้วไหมล่ะ ฮึบฮึบ
เกลียดมากเลยงูอ่ะ
เอ้ยไปแล้วอ๋อ
โอเคครับผมล่อหมูมาแล้วหนึ่งตัว
เย็นอ้าวนี่ล่อแบบเป็นตัวอย่างนี้ล่อเลยเหรอ <chuckles>
<laughs> เอาเจ๊อยู่ไหนวะ
เป็นแมลงล่อมาเหรอ นี่ไง
ใช่เราต้องใช้แบบ อ้าว
อ้าวเขาตีเธอเหรอ
ไม่หรอไม่หรอไม่หรอ
เขาจะทำเค้ก
อุ้ยไม่ใช่ตี
ฮะ
จะตายแล้วหิว
อ๋อ <chuckles> เขาจะทำเค้กให้กินน่ะ รอแป๊บ
ได้เลยเจ๊
เค้กฝีมือ KNcrazy บอกเลยว่าอร่อยเหาะ น้องวัวจ๋าขอนมหน่อย นมหน่อย
หมูอุ้ยเจองูด้วย
โอเคขอบคุณนะ
เฮ้ยหมาป่าเฮ้ยเจ๊ skin ใหม่เหรอ
หืม
ตัวเจ๊ skin ใหม่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
งอโมเอะโมเอะ
เพิ่งเห็นเหรอ เห็นที่ไหนเนี่ย
เพิ่งเห็น
ฝนตกกะเธอ
มาเจ๊นอนก่อน ฝนตกเราก็อย่าให้มันตกเจ๊ต้องสอบให้ได้
No
ผมนอนแล้วเจ๊ผมไม่รอแล้วง่วงมากเลย
นอนแล้วเหรอ เดี๋ยวสิกำลังกลายร่าง ขึ้นมานอนแล้ว
อื
สามี
ม
สามีไม่นอนเหรอ สามียืนนอนทำไมลูกเนี่ย
เขาต้องอ่านหนังสือไง
<chuckles> สามียืนนอนอ่ะ โอ้โห ฝนตกอ่ะคุณ
อีอี
สภาพอากาศไม่ค่อยดีเลย
ไหน ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ครับ
<chuckles> ดีดีดี หิวปะ
หิวอยากกินเค้กฝีมือเจ๊มานานแล้วเนี่ย
นี่เค้ก ได้แล้วมากินเลยข้างล่าง หนูน้อยมากินเค้กกันไหม คลิกขวา คลิกขวา ถ้าอิ่มแล้วกินไม่ได้แล้ว
ดูเจ๊กินซะดิ
อร่อยไหมล่ะ
กินซะไม่เหลือเลย
ก็ยังเหลือให้กินอยู่นะ โอเค ปาเต้ เดี๋ยวเราจะทำการต่อเติมบ้านนะคะ เดี๋ยวทำห้องลูกแยกออกมานั่นเองนะคะ
ครับผมโอเคผมนี่ก็ผมกะไว้แล้วว่าผมจะมีลูกสองคนผมเลยทำย้ายไปสองด้านนี้
โอเคปะ อ๋อ เพื่อให้ลูกอยู่คนละฝั่งว่างั้น
ใช่แล้วผมกะไว้แล้วไงเขาเรียกว่าก่อนที่เราจะมีลูกต้องคำนวณเนี่ย
อ๋อ <laughs> นี่มันชุดของฉัน
โมเอะอะเจ๊ชุดผมโมเอะมากเลยดูดี
<laughs> โอ้ย นี่มันแบบว่าเลียนแบบอ่ะ เลียนแบบอ่ะ
โมเอะ
เลียนแบบอ่ะ
ปะ
เดี๋ยวยิงน้ำตาใส่เลย มันกดยิงยังไงแล้วนะ ลืม
ตัวไอป่ะอุ๊ย
อยู่
ไม่ค่อยแรงอ่ะเจ๊
ทำไมมาโดนฉันน่ะ เอ้า แล้วทำไมมาโดนตัวเองอะ
ไหนลองยิงใหม่ดิ
โดนเต้ปะ
ไม่โดน
อ๋อ อ๊ะ <laughs> ไม่โดนว่าอะไรตายเลยเดี๋ยวเต้อะ
ไม่โดนไงเมื่อกี้มันไม่โดนไง
นี่เต้เอาไข่งูมาทำอะไรเนี่ยเต้
เจ๊ ใครเลยวะ
มันมีไข่งูอยู่เธอฆ่างูหลายตัวสินะ เฮ้ยเต้ นี่มันไข่งูนะ ฉันกดวางไปแล้วไม่รู้มันจะเกิดหรือเปล่า เนี่ยก็เต้ไข่งู <laughs> เต้อย่าตีมัน
อืม
เต้ พี่อยากเห็นมันจะงอกเอา
เรียบร้อย
เต้อะ
เฮ้
เขาอยากเห็นมันจะงอกมันไงบ้า
จะบ้าละเลี้ยงงูไม่อนุมัติ
ก็อยากเลี้ยงงู <laughs>
ปฏิเสธเฮ้ยผมมีไข่งูอีกสองใบเหรอ
เออ เอามาวาง เออ พี่อยากรู้ เออ เต้ เต้ ปล่อยไป ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ ให้มัน ให้มันเกิดเองอัน
เฮ้ยมันดิ้นมันดิ้น
เออ ปล่อยไว้ เออปล่อยไว้
เฮ้ย
ให้มันเกิดเอง อ๋อ อ๋อ มันเกิดไม่ได้ ต้องรอแป๊บหนึ่ง
มันต้องเอาไฟมันต้องเอาไฟมาปัก
นั่นมันย่างแล้ว
นี่ต้องเอาทอสมาปักนี้
เอ้ย เต้ เออ ไว้อย่างนั้นแหละ เอา ถ้ามันหายแล้วอะ
อ้าว
มันเด้งเข้าตัวเต้ปะ ไข่อะ อย่าตีมันเต้
ทำไมมันเด้งเข้าตัวผมวะ
มันสปอนไม่ได้แน่เลย ชุดเธออยู่ในน้ำมาเห็นไหม
อุตะ
<laughs> หมวกเหมือกกระเด็นเต็มเลยอย่างนั้นอะ ลูกเธอก็แบบฟันนี่ฟันนี่จังเลย โอ๊ย ต่อหน้าต่อเอ้ย
เฮ้ยเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ
ใช่ เราเลี้ยงได้เต้
ว้าย
<laughs> เราเลี้ยงได้เต้ น่ารัก
ไม่เอาค่านี้
เมื่อกี้เธอทำอะไรคลิกขวาเหรอ โอ้ย
อยู่หน้าเลยตกใจ
Choose your pet name เอ่อ ชื่ออะไรดีอะ ชื่ออะไร
ไม่
ชื่อไม่ออก
เอาไป
ชื่อโมโม่
ไปเจ๊ เฮ้ยมันกินหญ้างูมันกินหญ้าโอ้โหโมโม
ชื่อโมโม่
เล็กตัวละ
อีกตัวอยู่บนหัวฉันไง ฉันยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
เฮ้ย ออกไป
<laughs> เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองแต่ <laughs> อุ้ย อุ้ย หลอนว่ะ มันก็ดูน่ากลัวจริงนะเนี่ย มันกินอะไรอ่ะ กินข้าวเหรอ
ใช่ดูข้าวเราไม่เหลือเลยอ่ะมันกินอ่ะ
ใช่เหรอเต้
เนี่ยผมเนี่ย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 
มันกินเองเหรอ
ใช่ เอาออกไปเลยเอาออกจากหัวไปเดี๋ยวนี้เลย
ว้าย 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 เดี๋ยวขอถอดหัว เอ๊ย ถอดหมวกแป๊บ
เฮ้ย เฮ้ยผมตีมันเกือบตายแล้วอะ
อย่าตีมันเต้ เฮ้ย เกือบตายแล้วเต้อย่าตีมันนะ ตัวนี้ที่รักของฉันห้ามตี
เฮ้ยมันตกน้ำตาย
อ้าว ใช่เหรอ?
อุ้ยตายหมดทุกทั้งสองเลยจริง
เต้อย่า <chuckles>
อีกตัวหายไปไหนวะ
อยู่ในหลืบตรงนู้นน่ะ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งกระดิ้นด้วยนะดิ้นโคตรดีเลยเลี้ยงไหนไม่เลี้ยงเลี้ยงงูอ่ะเจ๊เจ๊บ้าไปแล้วอ่ะ
น่ารักออกเต้
ถ้าผมฟังอีกทีนี่คือตายเลย
อย่า อย่าฟันมัน
เนี่ยมันจะขึ้นมาหาผมอ่ะเจ๊ออกไป
ปล่อยมันไป มันก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเธออะ เดี๋ยวฉันล้อมคอกมันไว้ เธอก็ไม่ต้องมายุ่งกับมัน
เจ๊ไม่เข้าใจคนกลัวเออ่
โมโม ไป โมโม่ เอ๊ย ฉันก็กลัวนะ <chuckles> ฉันเห็นมันเลื้อยฉันก็กลัวนะ
น่ากลัว
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโมโม่ ฉันเปิดประตูก่อน เออ โมโม่เข้าไปอยู่ข้างใน
เฮ้ยผมจะเป็นคิตตี้ให้ได้เลยผมต้องฆ่ามันแล้วล่ะฆ่าแมวผมจะได้ไข่แมว อุ๊ยอุ้ย อุ้ย
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ งูเราก็อยู่ใน <laughs> ที่เลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ออกด้วยว่ะเต้
ดีแล้วเจ๊ผมจะไม่ไปตรงนั้นเลยเฮ้ยงูใหญ่งูใหญ่มากเลยอนาคอนด้า
อนาคอนด้า
ชี้มาชี้ตัวใหญ่เลยเจ๊เลี้ยงเลยไม่เลี้ยงเลี้ยงงู กลัว
<laughs> จุ๊บๆลูก เดี๋ยวแม่มานะลูกนะ กินข้าวกันเข้าไปนะลูกนะ <laughs>
เหวอเหวอ
อุ๊ย ๆ ๆ อย่ากัดกันเองนะลูก ไปแล้ว ไป เดี๋ยวแม่ไปทำบ้านก่อน
อ่าครับตอนนี้ก็บ้านเสร็จแล้วใช่ไหมเจ๊
ใช่แล้ว บ้านเสร็จแล้วนะคะ
แหมแหมขอบอกเลยว่าบ้านผมนี่ยิ่งใหญ่มาก
จริงเปล่าเต้ จริงเปล่าเต้
ดูหัวผมดิ หัวผมใหญ่กว่าเจ๊แปลว่าบ้านผมยิ่งใหญ่
<laughs> ขนาดหัวก็ยิ่งใหญ่แล้ว
ทำไมเต้มีสองคนเนี่ย
ไป ๆ ๆ ไปดูบ้านเต้ก่อนเลยค่ะ
ตามมา
ก็เราขออนุญาตใช้ game mode ในการสร้างนะคะ เพราะว่ามันนานนิดหนึ่งเนาะอืม
ใช่ครับเป็นบ้านลูกแบบ original ขั้นแรกต้องกดออดนะครับ
ก็เลยใช้ game mode อือฮึ
ช่วยกันกดออดแล้ว อ้าวเจ๊เข้าแบบไม่กดออดได้ไง
<laughs> ไม่รู้เข้ามาแล้ว โอ้โฮ บ้านกระจกเหรอเต้ อลังการงานสร้างเสียงอะไรดังวะ
ใช่แล้วครับบ้านผมเป็นบ้านกระจก
อ๋อ เครื่องซักผ้าใช่ไหม
อ้าวเหรอ
เออ เครื่องซักผ้าเธอดัง ในเนี้ย
ลืมไปซักยัง
<laughs> ตกใจหมดว่าเสียงอะไรดัง ปิดไปเลย
ก็ในบ้านผมก็จะเน้นแบบอ่าแนวมูนมูนเนี้ย
มูน ๆ คืออะไร อุ๊ย อันนี้อะไรอะคุณ
คือ
ใส่แว่นตาโอ้
นี่ก็จะเป็นอ่าที่ใส่เสื้อเวลาจะไปเที่ยวไหนก็เปลี่ยนชุดได้เลือกเอา
โฮ ใช่ๆ เปลี่ยนชุดได้ อะฮะ
นะนี่ก็เป็นแฟนผมเองนิโคโรบินนี่ตู้เย็นครับตู้เย็นเอาไว้แช่กระดูก
อืม โหดจังเลย
เครื่องซักผ้าแล้วก็ถังขยะแล้วก็ไมโครเวฟตรงนี้คืออ่า
อ้อ เครื่องซ่อมอาวุธ
ไม่มันต้องเรียกให้ถูกมันคือเครื่องอ่า เครื่องเครื่องนั่นแหละเออ
อันนี้ห้องใครคะ?
อันนี้ห้องรวมครับผมอ่าเจ๊อยู่ไหน
อ๋ออันนี้ห้องน้ำ
<laughs> ห้องน้ำเจ๊ไม่เข้าแบบไม่รู้ไงเออ
<chuckles> อันเนี้ยห้องใครอะ?
อันนี้ห้องลูกๆผมแล้วก็
เฮ้ยลูกเธอโตแล้วเหรอ?
ใช่อันนี้เป็นเมียคนที่สองหรือเปล่าวะเนี่ย
อุ๊ยหล่อเหลา <laughs> นั่นมันลูก
นะบ้านผมก็ไม่มีเมียไม่มีอะไรมากไหนไปดูบ้านเจ๊หน่อยปะ
โอเคนะคะ บ้านพี่ขวัญก็เป็นธรรมดาสไตล์ชิล ๆ นะคะ อืม
ไหน
ก็จะมี อ่า คอมพิวเตอร์ สาม จอนะคะ ลูกสาวเป็น gamer นะคะ แล้วก็มีลูกชายนะคะที่กำลังจะโตนะคะ
เป็นเกมเตอร์อันนี้เป็นตุ๊ด
ใช่ส่วนตรงนี้ก็นั่งได้นะคะ ตรงนี้ก็จะแบบ เออ หยิบหนังสือมานั่งอ่านตรงนี้ ใช่ไหมคะ นี
มองอะไรไม่โอ้โหดูมองดิ
่ <chuckles> ส่วนตรงนี้ก็เป็นเตียงของลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นเก็บของค่ะ ลูก ๆ สามารถมาเก็บของได้ สมมุติว่าคุณแม่อยากจะเก็บแอปเปิลไว้ในนี้นะคะ เห็นไหม มันก็จะเป็นแอปเปิลอยู่ข้างในนี้นะคะ
อ๋อ อ่ะไหนเก็บชุดดิ
เออ เก็บชงเก็บชุด เก็บอะไรได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
อา
อ่ะธนูธนู
เออ นั่นแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดของลูกสาวนะคะ จะเป็นชุดแบบขน fur กับชุดแบบชุดทองไปงาน Garden Dinner อะไรอย่างงี้นะคะ
งอ
<laughs> โอเค ต่อไปนะคะ เป็นห้องลูกชายนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องลูกชายนะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นลูกชายเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากเลยนะคะ ก็จะแบบว่ามีหนังสือมากมายเลยค่ะ
ลูกเจ๊เป็นเกย์แน่นอน
ก็มีเตียงนอน น ไม่
เกย์แน่นอน
ปากเสีย ปากเสีย เกย์บ้าอะไร อันนี้ก็จะเป็นแบบชุดของลูกชายนะคะ
<laughs>
แบบไปออกงาน นี่ชุดหนังจระเข้เลยนะอืม
นี่เห็นชุดอันนี้ไหมเนี่ยที่หัวเขียวๆเนี่ย
ค่ะ ชุด ม นั่นไม่ใช่ชุด นั่นเธอ โอเคค่ะ ลูกชายนะคะ ก็เป็นสาย gamer เหมือนกันนะคะ คอม สาม จอบ้านนี้คนรวยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ
สามจอ
ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ ลืมเอาบันไดมาวางนี่นา <chuckles> จะเป็นชั้น เป็นชั้นดาดฟ้านะคะ ไว้ให้ลูกแบบว่า
เฮ้ยเจวีดัดฟ้าตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็มีดาดฟ้าแหละเต้ เอาไว้ให้ลูกแบบว่ากระโดดเล่นได้นะคะ กด กระโดดน้ำก็ได้เต้ตรงนี้ อา ฮ่า ๆ จ๋อม <chuckles>
ยูฮู
อุ๊ย ๆ ๆ <laughs>
ดึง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 จงเป็นแมลงวันเดี๋ยวนี้
ดูหูบ้านของเราสวยงามเสียไม่มี <chuckles> เหมือนยานอวกาศ <laughs>
มันเหมือนเป็นปีกของแต่ละฝั่งเฮ้ยเจ๊ครั้งหน้าเดี๋ยวเราถ้าเกิดมีลูกอีกด้านอีกด้านนึงอ่ะ
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเหรอโอ้โฮ
เออใช่แล้วผมว่าน่าจะแบบติดเครื่องเจ็ตไว้ตรงใต้อะแล้วให้มันบินได้
<chuckles> โหดอยู่นะ อ๋อ อย่างงี้นี่เอง เฮ้ย งูยังอยู่ที่เดิมอะเธอ มาเดี๋ยวเรามา
งูมันน่าฆ่า
เดี๋ยวเรามาปิด พาร์ต กันตรงงูดีกว่า
<laughs>
อืม สวัสดีน้องงู อ้าว สวัสดีน้องงู โอเคค่ะ สำหรับ พาร์ต นี้นะคะ เราก็ได้ทั้งอะไรบ้างอะคุณเต้
ได้
ฟาร์มใช่ไหม ได้ฟาร์ม
ได้ทั้งสิ่งที่อยากได้แล้วก็ไม่อยากได้ครับลงไปได้
อ่า ได้ทั้งฟาร์มนะคะ แล้วก็จะมีงูสองตัวที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ซึ่งพี่ขวัญอยากเลี้ยงเองนะคะ น้องเต้เขาไม่อยากเลี้ยงหรอกค่ะ แล้วก็เราได้ทำการสร้างห้องของลูกเรานั่นเองนะคะ
ใช่แล้วเนี่ยลูกผมเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยจอร์จ
โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องๆชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ
ครับผม
พาร์ทนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับผม